คลิปนี้ MrHotsia ขอแนะนำเรือ speed boat นะครับจากท่าเรือ pakbara มุ่งหน้าไปเกาะหลีเป๊ะนะครับ ถ้าเกิดว่าท่าน จะมาเที่ยวเกาะหลีเป๊ะก็อาจจะนั่งเครื่องบินมาลงที่หาดใหญ่แล้วก็ ต่อรถตู้ มาที่ pakbara หรือจะพักที่หาดใหญ่หนึ่งคืนก่อนก็ได้ครับ หลังจากนั้นก็ซื้อตั๋วนะครับ ตั๋วเรือแบบนี้ครับ เขาจะมีขายเป็นแพ็กเกจเลยครับเป็นค่าเป็นค่ารถบวกค่าเรือ ตั้งแต่หาดใหญ่มายังหลีเป๊ะเลยนะครับคนละหกร้อยบาทไปกลับ หนึ่งพันสองร้อย ซื้อไปกลับได้เลยนะครับก็สะดวกดี เรือก็จะมาจอดเทียบท่าที่ พักที่ตะรุเตาประมาณสิบห้านาทีนะครับนี่บรรยากาศตอนพักผ่อนอยู่ที่ตะรุเตาเลย ผม MrHotsia ก็เดินทางมาจากหาดใหญ่แล้วก็ตีตั๋วเรือไปกลับบวกรถด้วยแล้วนะครับไปกลับ หนึ่งพันสองร้อย การท่องเที่ยวที่เกาะหลีเป๊ะเกาะตะรุเตาด้วยตัวเองก็สามารถทำได้นะครับไม่ต้องมากับแพ็กเกจทัวร์ทั้งหมดก็ได้หรือ มาเป็นหมู่คณะจะมากับแพ็กเกจทัวร์ก็ได้นะครับ นี่ครับ speed boat จาก pakbara มุ่งหน้าไปหลีเป๊ะครับ